สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับร้อยละนะคะ หลักเกณฑ์การแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับร้อยละก็คล้ายๆเกี่ยวกับ การแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับสัดส่วนเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือใช้หลักเกณฑ์ดังนี้ 1. เรากำหนดตัวแปรแทนสิ่งที่ต้องการหาก่อน 2. เขียนสัดส่วนแสดงการเท่ากันของอัตราส่วนที่กำหนดให้ เสร็จแล้วทำไมคะ พอเขียนสัดส่วนเราก็คูณไขว้ใช้หลักการคูณไขว้แล้วก็แก้สมการนะคะ เพื่อหาคำตอบเราลองมาดู ที่ตัวอย่างข้อที่ 1 กันนะคะ ตัวอย่างข้อที่ 1 นัชชาสอบคณิตศาสตร์ได้ 95% ถ้าคะแนนเต็ม 180 คะแนน จงหาว่านัชชาสอบได้กี่คะแนน ตอนนี้ทราบไหมคะว่านัชชาสอบได้กี่คะแนน ไม่ทราบ ให้เป็นนัชชาสอบได้กี่คะแนนดี ครูขอเป็น y แล้วกัน ให้นัชชาสอบได้ y คะแนน นัชชาสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้ 95 คะแนน 95% หมายความว่าอะไรคะคำว่า 95% หมายความว่าถ้าคะแนนเต็ม ลองมาเทียบโดยใช้แนวคิดนะคะ คุณครูสอนแนวคิดแบบนี้ ครูจะสอนแนวคิดคล้ายๆกับการเทียบอัตราส่วนนะคะ ที่เราเรียนกันไปแล้วในเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับสัดส่วนนะคะให้แนวคิดแบบนี้ว่า คำว่าร้อยละ 95 หมายความว่าอะไรคะ 95% หรือร้อยละ 95 ก็หมายความว่าถ้าคะแนนเต็ม100 คะแนน นัชชาจะสอบได้กี่คะแนนคะ สอบได้ 95 คะแนน ถูกต้องค่ะ แต่ตอนนี้ คะแนนเต็มไม่ใช่ 100 คะแนนเต็มเป็นเท่าไหร่คะ 180 ในความเป็นจริง คะแนนเต็ม 180 คะแนน นัชชาสอบได้เท่าไหร่รู้ไหม ไม่รู้ให้เป็นตัวแปร ครูขอให้เป็นตัวแปร y นัชชาสอบได้ y คะแนน พอได้แบบนี้เสร็จเราก็มาเขียนอะไรคะ เป็นสัดส่วนนะคะ สัดส่วนของเราคุณครูขอเป็นเอาคะแนนที่สอบได้ ตั้ง หรือจะเอาคะแนนเต็มก็ได้นะ แล้วแต่นะคะ ได้ทั้งนั้นครูขอเอาเป็นคะแนนที่สอบได้ตั้งแล้วหารด้วยคะแนนเต็ม ก็จะได้อะไรคะ สมมุติคะแนนเต็ม 100 คะแนน สอบได้ 95 คะแนน ก็เป็นสอบได้ 95 ต่อ 100 เท่ากับ ในความเป็นจริงนัชชาสอบได้กี่คะแนน สอบได้ y คะแนน คะแนนเต็มเท่าไหร่คะ 180 คูณไขว้แก้สมการ ครูขอแก้สมการเลยแล้วกันนะคะ ก็คือเอา 180 ไปทำไมคะ ไปคูณ ก็จะเป็น 95 ส่วน 100 คูณ 180 เท่ากับ y แก้สมการหาค่า y จะคูณจะหารจะตัดก่อนเอาที่เราเข้าใจนะคะ คุณครูขอตัดแบบนี้แล้วกันเอา 5 แล้วกันจะได้เหลือน้อยๆ 5 2 10 5 1 5 5 9 45 2 หาร 18 ต่อ 2 กับ 18 ตัดกันได้ 9 ใช่ไหมคะเหลือ 19 คูณ 9 9 9 81 ใส่ 1 ทด 8 9 1 9 เป็น 17 เท่ากับ y ตอนนี้ได้อะไรคะ y เท่ากับ 171 นั่นหมายความว่าอะไร นัชชา y คืออะไรคะ y คือนัชชาสอบได้คะแนน เพราะฉะนั้นถ้าคะแนนเต็ม 180 คะแนน นัชชาจะสอบได้ 171 คะแนน เราก็ตอบเลยค่ะ ดังนั้น นัชชา สอบได้กี่คะแนนคะร้อยละ95 ก็คือเท่าไหร่คะ 171 คะแนน ในคะแนนเต็มเท่าไหร่ 180 ได้แล้วค่ะ ต่อ มาดูต่อที่ข้อ 2 นะคะ มีเป็ดทั้งหมด 250 ตัว เมื่อเป็ดโตขึ้นปรากฏว่าเหลือเป็ดเพียง 220 ตัว อยากทราบว่าเป็ดตายไปกี่เปอร์เซ็นต์ของเป็ดทั้งหมด เป็ดตายไปกี่เปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ไม่รู้คือเป็ดตายไปกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเอง ให้เป็ดตายเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ดี y เปอร์เซ็นต์แล้วกันนะคะ ให้เป็ดตายไป y เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสมมุติ เราก็แนวคิดของเราวิธีทำนะคะ มีเป็ดใช่ไหมคะ เป็ดตายก็เลย เป็ดตายไปกี่เปอร์เซ็นต์ y เปอร์เซ็นต์ คำว่า y เปอร์เซ็นต์ในที่นี้หมายถึงสมมุติมีเป็ดกี่ตัว สมมุติมีเป็ดทั้งหมด 100 ตัวใช่ไหมคะ ตายไป y ตายไปเท่าไหร่คะ y เปอร์เซ็นต์ก็หมายถึง y ส่วน 100 ใช่ไหมมีเป็ดทั้งหมด 100 ตัวตายไป y ตัวเห็นไหมคะ แต่ในความเป็นจริงเรามีเป็ดกี่ตัว ในความเป็นจริงเรามีเป็ดทั้งหมดกี่ตัว ไม่ใช่ 100 เรามีเท่าไหร่คะ 250 ตัว ในความเป็นจริงเรามี 250 ตัวตายไปเท่าไหร่ เหลือเป็ดเพียง 220 ใน 250 แสดงว่าตายไปเท่าไหร่คะ เอาทำไมคะ 250 ทั้งหมดลบที่เหลือคือ 220 ไม่ใช่ตาย 220 นะ โจทย์บอกว่าเหลือเป็ดเพียง 220 แสดงว่าตายไปเท่าไหร่คะ 30 ตัวเท่านั้นนะ ตายไปแค่ 30 ตัว เพราะฉะนั้นถ้ามีเป็ดทั้งหมด 250 ตัวจะตายไป 30 ตัวทันนะ นำมาเขียนเป็นสัดส่วน นำมาเขียนเป็นสัดส่วนของเรา คุณครูขอเอาจำนวนเป็ดที่ตายขึ้นก่อน เพราะอยากรู้เป็ดตายนี่ใช่ไหมคะว่าตายไปกี่เปอร์เซ็นต์ สัดส่วนก็จะได้เป็นอะไรคะ จำนวนเป็ดที่ตายใช่ป่ะจำนวนเป็ดที่ตายเป็นตัว ครูเขียนย่อๆนะ ใครเขียนเต็มๆก็คือจำนวนเป็ดที่ตายใช่ไหมคะ เป็นตัวกับจำนวนเป็ด ทั้งหมด เป็นตัวเหมือนกันเขียนเป็นอัตราเขียนเป็นสัดส่วนหรืออัตราส่วน2อัตราส่วนที่เท่ากันได้ สมมุติมีเป็ดทั้งหมด100ตัวตายไป y ตัวหมายความว่าตายไป y ตัวในทั้งหมด100ตัวเท่ากับในความเป็นจริงมีเป็ดทั้งหมด250ตัว แต่ตายไปเท่าไหร่คะตายไป30ตัว เขียนเป็นสัดส่วนได้อย่างนี้เสร็จก็คูณไขว้แก้สมการคุณครูขอแก้สมการเลยเนื่องจาก y อยู่ข้างบนอยู่แล้วนะคะก็แก้สมการเป็น y เท่ากับ30ส่วน250เจ้าถิ่นย้าย100ไปทำไมคะ คูณ100ครูขอตัดเลย0ตัด0คุณครูขอตัดต่อ5กับ5แล้วกันนะคะ5 5 25 5 2 10ขอตัดได้อีก5กับ30ตัดได้อีก30กับ5ตัดกันเหลือ6ใครจะคูณก่อนแล้วหารหรือว่าหารก่อนแล้วคูณอันนี้ขึ้นอยู่กับความถนัดของนักเรียนเลยนะคะคุณครูก็ตัดให้เห็นแบบนี้เลยนะคะตอนนี้เหลืออะไร6กับ2 6คูณ2ได้12เพราะฉะนั้นได้ y เท่ากับ12ตอนนี้ได้ y แล้วค่ะกลับไปดูตัวแปร y ของเรากำหนดให้เป็นอะไรคะ y คือ ตายไป y ตัวคือคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ y เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะดังนั้น เราก็ตอบอย่าตอบเป็นตัวนะเขาถามว่ากี่เปอร์เซ็นต์ดังนั้น ตายไปกี่ตัวล่ะถ้ามี100ตายไป12ก็คือ12ต่อ100หรือว่าคิดเป็น 12% นั่นเองใช่ไหมคะดังนั้น เป็ด ตายไป กี่เปอร์เซ็นต์คะ 12% โจทย์ถามว่ากี่เปอร์เซ็นต์ก็12ตัวใน100ตัวก็คือ 12% ตอบค่ะ มาดูต่อข้อที่3ชายคนหนึ่งจองบ้านพร้อมที่ดินราคา 1,250,000 บาทเขาต้องชำระเงินดาวน์ล่วงหน้า 25% ของราคาบ้านและที่ดินจงหาว่าเขาต้องจ่ายเงินดาวน์จำนวนเท่าไหร่มีเงินสดกับเงินดาวน์ถูกต้องไหมคะ จำนวนเงินที่ต้องจ่ายเป็นเท่าไหร่ไม่รู้คุณครูให้เป็น y บาทแล้วกันนะคะอ้าวมาดู ครูให้เป็น y บาทนะมาดูแนวคิดของเราเราทำแนวคิดเหมือนเดิมเลยค่ะ เทียบแนวคิดแบบนี้เลยคำว่าวางเงินดาวล่วงหน้า 25% 25% หมายความว่าอะไรคะ 25 ต่อ 100 ถูกต้องไหมคะเราก็สมมุติมาเป็นแนวคิดแบบนี้ค่ะว่าถ้าเงิน ราคาจริง สมมุติให้เป็นราคาบ้านและที่ดิน ครูเป็นราคาบ้านนะคะราคาบ้าน และที่ดิน สมมุติราคาบ้านและที่ดิน100บาทสมมุตินะ100บาท จะต้องวางเงินดาวเท่าไหร่คะวางเงินดาวล่วงหน้าจะต้องจ่ายเงินดาว ล่วงหน้าเท่าไหร่คะ25บาทถูกต้องไหม ก็ 25% ไงก็ต้องจ่ายเงินดาว25บาทแต่ในความเป็นจริงราคาบ้าน ไม่ใช่แค่100ใช่ไหมจริงๆแล้วราคาบ้านและที่ดินที่เขาประกาศขายคือเท่าไหร่คะ 1,250,000 บาทนี่คือความจริง เพราะฉะนั้นจะต้องวางเงินดาวกี่บาทรู้ไหมไม่รู้ให้เป็น y บาท เสร็จแล้วนำมาเขียนเป็นสัดส่วน เราก็เหมือนเดิมค่ะเขียนเป็นสัดส่วนคือราคาจริง ครูเอาเงินดาวขึ้นก่อนแล้วกันนะคะใครจะเอาราคาจริงขึ้นก่อนก็ได้ครูเอาเงินดาวขึ้นก่อนเทียบด้วยราคาจริง เงินดาวเท่าไหร่คะ สมมุติราคาบ้านและที่ดินประกาศขายเป็น100จะต้องวางเงินดาว25บาทก็เป็น25ส่วน100ใช่ไหมคะเท่ากับแต่ความเป็นจริงราคาบ้านจริงๆแล้วคือ 1,250,000 บาทนี่คือราคาบ้านจริงๆจะต้องวางเงินดาวเท่าไหร่วางเงินดาวไม่รู้วางไป y บาท เสร็จแล้วทำไมคะคูณไขว้แก้ สมการคุณครูก็แก้สมการเลย25ส่วน100คูณอะไรคะ 1,250,000 เท่ากับ y ครูตัดนี้เลยค่ะ0ตัด0 0ตัด0ก็คือเอา100ตัดนั่นเองเหลือ 12,500 คูณ 25 ได้เท่าไหร่คะ 12,500 คูณ 25 คูณให้ไวเลยค่ะได้เท่าไหร่คะ 312,500 บาทเท่ากับ y ตอนนี้ได้ค่า y แล้วค่ะ y เท่ากับ 312,500 คืออะไร y คือ เงินดาวนั่นหมายความว่าถ้าราคาบ้านและที่ดิน 1,250,000 บาทจะต้องวางเงินดาวไว้ที่ 312,500 บาทตอบค่ะดังนั้น โจทย์ถามจะต้องจ่ายเงินดาวล่วงหน้าเท่าไหร่เราก็ตอบเลยค่ะว่าดังนั้น เขาต้องจ่าย เงิน ดาว จำนวนเท่าไหร่คะ 312,500 บาท ตอบค่ะ ได้ไหมคะ